สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องน้ำฝนดั้มซิ่ง V2 แฟนเพจนะครับ วันนี้เป็นงานดินด่วนนะครับ มาลงบ้านหนองเป็ดครับ เที่ยวละ 300 ครับ ระยะทาง 4 กิโลเมตร ไปกลับ 8 โล งานเที่ยวครับ ดินด่วน มากันสามคันครับ มาลุ้นกันว่าจะเข้าได้ไหมนะครับ ทางเข้าก็พอดีรถคักเลย หยอดใส่หลุมก่อนครับ โอ้ ดำบ่ลงว่ะ เป็นทรายคันสระครับ สวยๆ เลย น่าจะลุ้นกันกับรถของน้ำฝนนี่แหละครับ <laughs> บังฝุ่น จะชนกำแพงไหมนี่ 2 เมตรกว่า เที่ยวละ 300 ครับ ช่วงนี้ก็กำลังเก็บเกี่ยวข้าวครับ ข้าวก็กำลังสุกเรื่อยๆ ดินก็บ่ทันแห้งคักปานใดครับ ตอนนี้ก็มีงานถ่าอยู่ครับ 100-200 รถ แต่ว่าก็คาหม่องเอาดินคือเก่านะครับ ดินบ่ทันแห้งคัก รถไถเจ้าของที่ครับหามา คูโบต้า L40 ส่ำคันอยู่บ้านครับ โอ้ ก้อนหินนี่ หินอยู่สระ เพิ่นว่าเบียดกำแพงเลยว่าซั่น เบียดกำแพงเลย แต่ว่าเอากำแพงไว้ แล้วลูบดินบ่เรียบ มันโน่น เห็นบ่นะครับ มันก็ต่ำอยู่หั่น ลูบบ่เรียบ เห็นรถมันเอียงมาเนี่ย พอดีครับ เข้าได้พอดี คันของน้ำฝนก็สิพอดีคือกัน ถอยสุดครับ เพิ่นสิขึ้นเฮือนใหม่ครับ เพิ่นสิปรับที่ก่อน ถมพวกขี้ปูนครับ เสาไฟ เสาไฟ อ้าว หะไปแล้ว เอาแล้ว เล่นเสาไปแล้ว กระจกซ้ายครับ ปะทะเล็กน้อย เรียบร้อยครับ ฟรีขี้ดินทราย ดันดากจักหน่อยครับ ดันดากจักหน่อย
ไปลองเสียงไปฮอดดีให้เถอะ
อันนี้ฟิตเครื่องมาใหม่ครับ ฟิตเครื่องเบิดจักบาท
มันเฮ็ดหลายอย่าง มันเบิด 80,000 กว่าบาท
เบิด 80,000 กว่า โอ้ พวกลูกสูบปลอกเปลี่ยนใหม่เบิดบ่ ทั้งหกเลย โอ้ สุดจัดครับ อันนี้ก็ไปเปลี่ยนพวกเฮ็ดเครื่องมาครับ เปลี่ยนปลอกสูบลูกสูบใหม่ ก็เฮาก็มาออกงาน
มาบ่ได้ บ่ได้เลย
กำแพงก็สิซึมเนี่ยครับ มีน้ำออกมา ข้างบ้านน่าจะเป็นร่องน้ำครับนี่ แล้วน้ำก็ซึมออกมากำแพงครับ เขาต้องอยู่ห่างกำแพงไว้ ดึงนะครับ ดึง เพิ่นมีสายสเตย์เตรียมมาพร้อม น้ำฝนก็เดี๋ยวนำมาทีหลังนะครับ ฝนก็เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดแนวกินมาส่งข้าวเที่ยงทีหลัง ไปดึงออกไปลูกพี่ มันฟรีทรายซื่อๆครับ มันล่มทางซ้าย เบิดแล้ว เบิดแล้ว รถแรกผ่านไปครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นรอบผมครับ เข้าไป คงไม่มีตากล้องถ่ายให้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ